ดูสดพรหมลิขิต EP 0.24 ช่องดูสดเรื่องย่อพรหมลิขิต EP 0.20 ดูพรหมลิขิตย้อนหลัง เหลืออีกไม่กี่ตอนก็จบถึงตอนจบของทุกอย่างแล้วหนาอเจ้า ซึ่งความรักของ พ่อฤทธิ์กับแม่พุทธตาลดูเหมือนจะเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งพรหมลิขิตตอนล่าสุด พ่อฤทธิ์กับแม่พุทธตาลยังอยู่กันที่เมืองพิษณุโลก และหลายๆสถานที่ทำให้พุทธตาลรู้สึกแปลกๆ ภาพความเป็นแม่นายการะเกดเวอร์ชั่นร้ายคอยแวบเข้ามาในหัวแทบจะตลอดเวลา ดูสดพรหมลิขิตวันนี้ยังเข้มข้นกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่แม่กลิ่นประกาศตัดขาดกับยายกุยแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะยังทำให้ยายแท้ๆเจ็บช้ำน้ำใจด้วยการบอกยายว่าจะเป็นเมียหมู่สง ขณะที่พ่อฤทธิ์ก็เริ่มมีความกลัวว่าหัวใจของตนเองอย่างพุทธตาลจะหายไปหากหล่อนได้จับต้องคัมภีร์กฤษณกาลี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องไปติดตามอยู่ในดูสดพรหมลิขิต EP 0.24 เรื่องย่อพรหมลิขิต EP 0.20 พ่อฤทธิ์โป๊บธนวัฒน์วัฒนพูดปรึกษาพ่อเรืองโป๊บธนวัฒน์ วัฒนพูดว่าไม่อยากให้พุทธตาลเบลล่ารานีแคมเปญ จับคัมภีร์กฤษณกาลีเพราะกลัวนางจะหายไปจากชีวิต แต่สุดท้ายก็ต้องยอมเมื่อพุทธตาลได้จับคัมภีร์กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พ่อฤทธิ์ขอร้องไม่ให้เธอจับมันอีกโดยที่ไม่มีตนอยู่ด้วย ที่เรือนพุทธตาลแม่กลิ่นน้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนสินชวนหมู่สงป๊อบถากูลการทิพย์ มาเพื่อทำลายข้าวของของพุทธตาลยายกุยต้งเหน่งรัดเกล้าอามรดิตมาเจอพอดี แม่กลิ่นเชชัยเปลี่ยนเรื่องบอกยายกุยว่าตนเป็นเมียหมู่สงไปแล้วยายกุยเสียใจมาก กลัวหลานช้ำใจเพราะหมู่สงมีเมียหลายคนที่เรือนหมู่สงแม่กลิ่นถูกบรรดาเมียหาเรื่องอย่างหนัก แม่กลิ่นจึงขอให้หมู่สงทิ้งเมียทุกคนถึงจะยอมเป็นเมียเขา คืนนั้นเองแม่กลิ่นฝันว่าตัวเองจมน้ำแต่ไม่มีใครช่วย หมู่สงเข้ามาปลอบโดยที่ไม่ล่วงเกินแม่กลิ่นเลยแม้แต่นิดเดียวทำให้แม่กลิ่นเริ่มเห็นความดีของเขา ขณะที่พุทธตาลกลับมาจากพิษณุโลกก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้ง ที่ตลาดระหว่างที่พุทธตาลกับบ่าวมาขายอาหารขามไผ่วิสรุตฮีรันบุตรผัวของอึ่งจ้าจ๋าแดนดาว ยมาภัย ได้ปรากฏตัวขึ้น พรหมลิขิต EP 0.24 สามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 3 HD และแอปพลิเคชัน 3 plus ได้ในทุกๆวันจันทร์ วันพุธเวลา 20:30 น.นอกจากนี้ยังสามารถรับชมพรหมลิขิตย้อนหลังทุก EP ได้ที่แอปพลิเคชัน 3 plus หรือเลื่อนลงไปด้านล่างสักนิดแล้วคลิกชมได้เลยจ้า มากกว่ามากกว่าดูสดพรหมลิขิตพรหมลิขิตน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต EP 0.24 รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต EP 0.24 รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต EP 0.24 รับชมถ่ายทอดสด มากกว่ามากกว่าดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุก EP น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต EP 0.1 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.2 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.3 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.4 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.5 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.6 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.7 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.8 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.9 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.10 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.11 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.12 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.13 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.14 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.15 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.16 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.17 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.18 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.19 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.20 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.21 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.22 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.23 รับชมละคร